ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ดิโอโก้ โชต้าและอลิสซอน เบเกอร์มีกำหนดการจะกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลอย่างเต็มรูปแบบในสัปดาห์นี้แล้ว มองหาตัวแทนแล้วหึงลิเวอร์พูลไฟเขียวสตาร์เบอร์หนึ่งย้ายหลังจบซีซั่น SITC สื่อเมืองผู้ดีออกโรงเผยไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ทีมลิเวอร์พูลพร้อมเปิดทางให้สตาร์ดังหนึ่งรายของทีมย้ายออกจากแอนฟิลด์ได้หลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากสโมสรมองหาตัวตายตัวแทนรอเอาไว้แล้ว สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อ 8 เมษายนว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมตัวผิดหวังในซัมเมอร์นี้เหมือนกับผลลัพธ์เกมแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้เลยเนื่องจากเอ็ดเวิร์ดซึ่งกำลังมาทำงานให้กับหงส์แดงอีกรอบภายใต้ตำแหน่งใหม่พร้อมอนุมัติให้โมซาลาห์สตาร์ดังของทีมย้ายสังกัดได้หากว่าเจ้าตัวต้องการเนื่องจากสตาร์วัย 31 ปีเหลือสัญญากับสโมสรไม่ถึง 18 เดือน สำหรับซีซั่นนี้แม้บังโมจะมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปไม่น่าครั่นคร้ามเหมือนเคยแต่เขายังยิงประตูให้ทีมอย่างน่าพอใจโดยถึงขณะนี้หัวหอกทีมชาติอียิปต์สอยตะข่ายไปแล้ว 17 ประตูบวกกับ 9 แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกกระนั้นก็ดีช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอัลอิติฮัดเคยยื่นข้อเสนอ 150 ล้านปอนด์ขอคว้าดาวยิงแอฟริกันไปจากเรดแมชชีนแต่เจ้าตัวยังไม่คิดย้ายสโมสร กระทั่งผ่านมาในซีซั่นนี้เป็นที่คาดกันว่าซาลาห์พร้อมย้ายไปหากินในโปรลีกแล้วโดยเขาน่าจะได้รับค่าแรงสูงที่สุดในลีกซาอุดิอาระเบียด้วย ต่อกรณีดังกล่าว SITC เผยว่าเอ็ดเวิร์ดจะไม่รั้งตัวซาลาห์เนื่องจากสโมสรเล็งตัวแทนเขาเอาไว้แล้วรวม 3 รายทั้งเปโดรเนโตปีกทีมวูฟเนโกวิลเลียมดาวเตะทีมแอตเลติกบินเบา และฟอเรียนเวียสสตาร์ทีมไบเออร์เลเวอร์เซน ลิเวอร์พูลรับได้ไหมปูดค่าตัวโมซาลาห์2ทีมซาอุพร้อมยื่นซื้อ ทอล์กสปอร์ตออกโรงเผย2ทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเตรียมเปิดศึกแย่งตัวโมซาลาห์ในซัมเมอร์นี้พร้อมเผยเม็ดเงินที่ทั้งคู่เตรียมเสนอให้ลิเวอร์พูลพิจารณาซาลาห์ยอดกองหน้าทีมชาติอียิปต์ถูกคาดหมายว่าจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในซัมเมอร์นี้ของสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียโดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุเมื่อ 8 เมษายนว่าอัลอิติฮัดจะกลับมาทาบทามเขาอีกครั้งขณะที่อัลฮิลาลกระหายชิงตัวหัวหอกไอคุปเช่นกัน ต่อประเด็นค่าตัวของบังโมสื่อเจ้าดังกล่าวอ้างว่าอัลอิติฮัดสนใจฉุด King of Egypt ไปร่วมสังกัดในราคาไม่ต่ำกว่า 80 ล้านปอนด์แม้ซัมเมอร์ก่อนจะติดต่อขอซื้อเขาในราคา 150 ล้านปอนด์เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญากับหงส์แดงอีกแค่ปีเดียวและยินดีจ่ายค่าแรงให้ปีละ 65 ล้านปอนด์ขณะที่อัลฮิลาลว่าที่แชมป์โปรลีกจะเสนอเม็ดเงินจำนวน 70 ล้านปอนด์ นอกจากซาลาห์แล้วสตาร์อีกหลายรายของพรีเมียร์ลีกมีชื่อพัวพันกับทีมลูกหนังของลีกซาอุดิอาระเบียเช่นกันทั้งเควินเดอบรอยจอมทัพทีมแมนซิตี้และ2ขุนพลสูงวัยของทีมแมนเต็ดกาซิเมโร่กับราเฟลวาราน เดวิดลินช์เชื่อว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของควีวินเคลเลเฮอร์ในทวารมือสองของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ตามรายงานของนักข่าวชาวอังกฤษรายนี้ระบุว่าที่ผ่านมาหงแดงกำลังจับตาดูแอนโทนีแพตเตอร์สันผู้รักษาประตูของซันเดอร์แลนด์อายุ 23 ปีมาตลอดจากที่ผ่านมาและเขาได้ถูกวางตัวเอาไว้ให้เข้ามาทดแทนในกรณีที่เคลเลเฮอร์ตัดสินใจย้ายออกจากทีมไป ด้วยผลงานที่น่าทึ่งของเคลเลเฮอร์ในฤดูกาลนี้ทำให้เขากำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรอีกครั้งในฐานะตัวสำรองของอลิสซอนเบเกอร์ในฤดูกาลนี้และอาจถูกชักจูงจากสโมสรที่สนใจให้เขาเข้าไปรับตำแหน่งมือหนึ่งของทีมเหล่านั้น ทางนี้อาเดียนที่เป็นผู้รักษาประตูตัวเลือกอันดับ 3 ของลิเวอร์พูลก็เตรียมที่จะอำลาทีมไปเช่นกันเนื่องจากจะหมดสัญญาหลังสิ้นสุดฤดูกาล โดยขณะนี้การต่อสัญญาไม่น่าจะเป็นไปได้อีกต่อไปแล้ว ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นอย่างที่เดวิดลินช์บอกเอาไว้เพราะยังไงยังไงถ้าอาลีอยู่เขาก็คือมือหนึ่งแน่ๆไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมก็ตามจุดนี้ต้องยอมรับว่าเขาดีกว่าเคลเลเฮอร์แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเคลเลเฮอร์ไม่ดีไม่เก่งเขาดีเกินกว่าที่จะเป็นมือสองหรือสำรองไปแล้วถ้าไปทีมอื่นคงเป็นมือหนึ่งได้สบายๆเลยในช่วงซัมเมอร์เกือบจะย้ายไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคา 15 ล้านปอนด์อยู่แล้วแต่เป็นเจอร์เก้น คล็อปป์ที่ปฏิเสธและโน้มน้าวให้เขาอยู่ต่อและนั่นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยทีเดียวในฤดูกาลนี้ คอริโลดามันห้ารายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีกำหนดการพบปะเพื่อทำการพูดคุยกับราอูล คอสตาเอเย่นของรูเบน อาโมริมในวันอังคารนี้เพื่อพยายามจัดแจงรายละเอียดสัญญาของเขาให้เสร็จสิ้นจากนั้นคอสตาเอเย่นของอาโมริมจะเข้าไปพูดคุยกับทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อพูดคุยในเรื่องการย้ายออกจากสโมสรหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ เปโดเซปาเวดารายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอสัญญา 3 ปีให้กับรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนให้เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของพวกเขาตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้ณตอนนี้เงื่อนไขค่าเหนื่อยต่างๆนั้นเกือบจะตกลงกันแล้วการเจรจายังคงเป็นไปในเชิงบวกสำหรับอโมริมในการเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของสโมสรลิเวอร์พูลบรูโน่ อันดราเดนักข่าวโปรตุเกสที่ค่อนข้างน่าเชื่อถืออีกคนหนึ่งยืนยันว่าตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อครั้งแรกไปยังราอูล คอสตาเอเย่นของรูเบน อโมริมแล้วในตอนนี้และพวกเขาได้ทราบถึงรายละเอียดทั้งหมดเพื่อดำเนินการสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วคาดว่าจะมีการพูดคุยกับตัวผู้จัดการทีมคนนี้โดยตรงในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ ยังไม่มีการติดต่อกันระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ลิเวอร์พูลรับรู้เงื่อนไขสำหรับค่าฉีกสัญญาของอาโมริมแล้ว เลวิส สตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าณจุดนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรที่ชัดเจนแบบเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลและรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอน แน่นอนว่าเขาเป็นตัวเต็งและได้รับความสนใจจากสโมสรลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วแต่สโมสรลิเวอร์พูลต้องการเคารพสโมสรสปอร์ติ้งและพวกเขาไม่ต้องการทำลายสมาธิของอโมริมที่กำลังพาทีมลุ้นแชมป์2รายการอยู่ในขณะนี้แต่เดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนสำคัญในกระบวนการสรรหาผู้สืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้น คล็อปป์อย่างไม่ต้องสงสัยและเชื่อว่าความชัดเจนจะกำลังเข้าใกล้มาแล้วจากนี้ เราจะลุยกันต่อไปให้ถึงที่สุดแม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาในแบบที่ไม่ใช่สิ่งที่เราหวังกันเอาไว้แต่จากนี้เราจะทุ่มเททุกสิ่งที่เราสามารถทำได้จนถึงที่สุดเอาหน่าเพื่อนเรามาลองลุยกันต่อไปเถอะนะอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาหลังจากที่ผิดหวังทำได้แค่ช่วยทีมลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเต็ด 2-2 ในค่ำคืนที่ผ่านมา ครั้งที่ 2 มีเกร็ดน่าเหลือเชื่อหลังเกมแดงเดือดรับมหาสงกรานต์ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกแดงเดือดยกที่ 3 ประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งบทสรุปก็คือไม่มีใครชนะในการศึกที่สังเวียนโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากบรรจบลงด้วยการเสมอกัน 2-2 การได้ไปฝั่งละ1คะแนนถือว่าไม่เป็นผลดีต่อทั้ง2ทีมหลังจากลิเวอร์พูลกำลังพยายามไล่ล่าแชมป์ลีกอยู่ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความหวังน้อยลงไปอีกกับภารกิจการติด4อันดับแรกของตารางคะแนนให้ได้ซึ่งเกมนี้ก็มีเกร็ดที่น่าเหลือเชื่อเช่นกัน นำก่อนไม่เฮ ก่อนถึงเกมนี้ลิเวอร์พูลชนะเกมพรีเมียร์ลีกในนัดที่พวกเขาขึ้นนำไปก่อน 1-0 มาได้ถึง16นัดติดต่อกันแต่สุดท้ายผลงานอันร้อนแรงดังกล่าวก็มาถึงตอนจบและมันเหมือนตลกร้ายนิดๆเพราะครั้งสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่พวกเขานำไปก่อนในลีกแต่ไม่ชนะมันก็จบลงด้วยสกอร์ 2-2 เช่นกันเพียงแต่คู่แข่งในครั้งนั้นคือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเกมเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ล่อเป้าหนักมากตลอดทั้งเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงใส่แมนเต็ดมากถึง 28 ครั้งซึ่งนับตั้งแต่ที่ออปต้าทำการบันทึกสถิติต่างๆตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 เป็นต้นมานั้นนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ปีศาจแดงโดนคู่แข่งยิงใส่มากที่สุดกับการเล่นเกมลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นหากนับรวมจากการเจอกันในลีกหนแรกประจำซีซั่นนี้มันก็เท่ากับว่าในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ลิเวอร์พูลได้ล่อเป้าใส่แมนเต็ดในเกมลีกรวมแล้วถึง 62 หนเพราะเกมที่แอนฟิลด์พวกเขาได้โอกาสยิงไป 34 ครั้งทำให้นี่นับเป็นการทาบสถิติเกี่ยวกับเรื่องที่มีทีมใดทีมหนึ่งยิงใส่อีกทีมมากที่สุดจากการเจอกัน 2 หนในเกมลีกของซีซั่นเดียวกันเลย ไมนูเครื่องร้อนแม้ว่าจะเพิ่งมีอายุแค่ 18 แต่ว่าคอบบี้ไมนูก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเขามีศักยภาพดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับแมนเต็ดในตอนนี้หลังเจ้าตัวทำประตูสุดสวยได้ซึ่งมันก็ทำให้เขาเป็นนักเตะของแมนเต็ดอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในเกมแดงเดือดฉบับพรีเมียร์ลีกได้ ขณะเดียวกันเขาก็ถือเป็นนักเตะอายุ 18 ปีคนแรกนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2005 ที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลในเกมลีกได้ด้วยโดยคนสุดท้ายก่อนหน้าเขาที่ทำแบบนั้นได้คือเชส ฟาเบกาสในตอนที่เล่นให้อาร์เซนอล ยิงไม่เป็น ตลอดทั้งครึ่งแรกของเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นแมนยูไนเต็ดไม่มีจังหวะยิงแม้แต่ครั้งเดียวทำให้มันถือเป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2022 ที่เกมรุกของพวกเขาทำผลงานได้แย่แบบนั้นในครึ่งแรกของการเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีกและมันก็บังเอิญเหลือเกินที่ครั้งนั้นคู่แข่งก็เป็นลิเวอร์พูลเช่นกัน โดยหนนั้นแมนยูไนเต็ดออกไปแพ้อีกฝ่าย 0-4 ที่แอนฟิลด์ กินกันไม่ลงอีกครั้ง ตามปกติแล้วที่ผ่านมาเกมแดงเดือดมักจะมีทีมใดทีมหนึ่งเป็นฝ่ายชนะในลีก โดยบางฤดูกาลมีฝั่งที่เอาชนะคู่อริตลอดกาลในลีกได้แบบไปกลับด้วยซ้ำแต่ในซีซั่นนี้มันกลับจบลงด้วยการเสมอกันทั้งที่แอนฟิลด์และโอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งนี้หากนับเฉพาะตั้งแต่ที่ลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกนี่ก็ถือเป็นครั้งที่ 2 ที่เกมแดงเดือดจบลงแบบไม่มีใครชนะในลีกเลยทั้ง 2 เกม โดยหนแรกเกิดขึ้นในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ที่จบลงด้วยสกอร์ 0-0 ในแอนฟิลด์ตามด้วยการเจ๊ากัน 1-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ